หล่อจังเลยค่ะ
อุ้ยเขินเลยเนี่ย
มาเลย
อ่ะพี่วินขยับเข้ามา
พร้อมนะคะ
อ่ะวันนี้พี่วินมาในนามของแบรนด์
มาใน
ครับ วันนี้นะครับผมก็มาในนามของแบรนด์ Prada ใช่ครับ
character แบรนด์มันเป็นยังไงบ้าง
character แบรนด์วันนี้ก็จะเป็น feel แบบ casual ผมว่าผมชอบคอลเลคชันนี้มากเลยนะครับ เพราะว่ารู้สึกว่ามันสามารถใส่ได้ทุกวัน แล้วก็มันดูมีความเก๋อย่างแบบเสื้อเชิ้ตตัวนี้ก็มีลวดอยู่ในปกนะครับ
หล่อเท่ในตัว ใส่ได้
ใช่ ผมว่า casual หล่อเท่ก็ได้ หรือว่าแบบดูแบบหล่อชิลๆก็ได้
อ่ะวันนี้เป็นไงบ้างตื่นเต้นไหมครับ เมื่อเราเป็นหนึ่งคนที่ฮอปคู่เมื่อกี้
ฮอปคู่
ฮอปคู่เมื่อกี้ เออ
อุ้ยอ่ะ
มาช้าไปนิดนึงมาช้าไปนิดนึง
ใครครับผม
ตอนการงานนี้เออ
ประการอันนี้เหรอ อุ้ยทำไมผมไม่ทันอ่ะ ผมนี่ตัวยงนะ
อ่
ใช่
ผมนี่พายเรือก่อนเลย
า
อืม
<laughs> ครับก็ เมื่อกี้ก็เจอกันแล้วก็ทักทายกันเรียบร้อยครับผมก็อยู่ด้วยกันก่อนหน้านี้
ล่าสุดที่ไปขึ้นคอนเสิร์ตด้วยกัน
ครับ
ก็เป็นไวรัลอยู่นะคะท่าเต้นของคุณสองคน
ครับผมก็เรียกว่าเป็นลายลายเต้นที่เอ่อเต้นตามได้ยากนะครับ จะมีแค่สองคนเท่านั้นที่สามารถทำได้ขนาดนี้
อ่า
ใช่ดังนั้นดูเหมือนดูเหมือนระยะเวลาในการซ้อมน้อยแต่จริงๆเยอะนะครับ เยอะมากๆด้วยนะครับ ที่ออกมาเป็นแบบนั้นมันเลยยากไงค่อนข้างยาก
ไอ้ที่โชว์วันนั้นคือซ้อมมาอย่างดีแล้ว
ซ้อมมาอย่างดีมากหลายวันมากครับกว่าจะออกมาเป็นรูปแบบนั้น
อืม ย้อนกลับไปอะไรที่ทำให้เราใจอ่อนไปเพราะปกติเราไม่ค่อยไปเป็นแขกรับเชิญให้ใคร
ครับก็ด้วยความที่เราสนิทกับทั้งสองคนด้วยแล้วเราก็แบบอยู่อย่างพี่นานี้อย่างเงี้ยเราก็อยู่กับเขามานานอะไรเงี้ยสกายก็เป็นแบบเพื่อนที่น่ารักมากๆครับผมก็รู้สึกว่าเอออยากไป enjoy กับเพื่อนๆเหมือนกันอะไรเงี้ยก็เลยไป
อืมอืม
แล้วพอ
หรือว่าเราไปชดเชยกับสิ่งที่เราเคยทำเขาไว้โพงเขาในเกมของลุงกด
<laughs> ก็ก็มีส่วน <laughs> ก็มีส่วนเราก็จะรู้สึกว่าจริงๆสนุกอะเราได้ทำงานด้วยกันมาหลากหลายก่อนหน้านี้ครับ แล้วก็พอรู้ว่าแบบเขามาชวนไปขึ้นคอนเขาเราก็ดีใจมากๆแล้วก็รีบตอบตกลงเลย
ตอนที่เขาบอกว่าเขาเลือกเพลงทักครับเรามีแย้งไหมคะ
ครับ <laughs> จริงๆต้องบอกว่า <laughs> ผมไม่ทันตั้งตัว ตอนนั้นผมกำลังแบบยุ่งกับงานอยู่ แล้วทีนี้เอ่อผู้จัดการผมพี่อีทก็เลยบอกว่าเขาเลือกเพลงทักครับนะ ผมว่าโอเคโอเคพี่ได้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 เราไปทำอะไรของเราอยู่ พอถึงวันที่จะต้องซ้อมจริงเท่านั้นแหละพี่เปลี่ยนเพลงได้ไหมเนี่ยโอ้โหเพราะว่านานนี้กับดิวนี่มาอย่างเท่เลยครับ เราก็เลยแบบเออไม่เป็นไรเราก็ซ้อมกันอย่างหนัก
อ่า
ให้ลายเต้นมันออกมาค่อนข้างเรียกว่า
เอกเอกลักษณ์
เอ่อมีหลักมีความหลากหลาย
เออ
ในในในจังหวะ ใช่ครับคือผมกับสกายก็จะแบบเต้นกันคนละลายจังหวะ
อ่ะแต่จริงๆมันเพลงมันต้องเต้นพร้อมกันนะ
ครับ
มันต้องเต้นพร้อมกันนะถ้ามันเอาชน
จริงๆถ้าเราฝึกฟังดีๆเนี่ยจังหวะมีหลากหลาย มันแล้วแต่มันเป็นศิลปะมันแล้วแต่เราตีความว่าเราจะตีความจังหวะออกเป็นแบบไหน
อ๋อ
ซึ่งศิลปะของผมกับสกายก็ไม่เหมือนกันอีก ก็เลยตีออกมาเป็นคนละรูปแบบ
อ๋อ แต่ในพื้นฐานโชว์คือมันโชว์คู่กันใช่ไหมเพลงเดียวกัน
ก็คู่กันใช่โชว์คู่กันแต่ว่าเหมือนแยกจังหวะกัน
อ๋อมิติใหม่ๆอะไรใหม่
ไม่ใช่
คือคือคืออย่างที่เขาบอก ว่าทีมงานบอกว่าต้องเป็นคู่นี้เท่านั้นที่จะเต้นด้วยกันได้เท่านั้น
ใช่คนอื่นไม่ได้คนอื่นทำไม่ได้ครับคนอื่นเขาจะแบบอ่ะเป๊ะไงเป๊ะเราสองคนนี่เรียกว่าเป็นจังหวะซอยอ่ะซอยเข้าไปอีก
อืม
อีแอนอ่ะ
อ่า
มันซอยย่อยกว่านั้นอีกใช่ครับ
จริงๆวินได้เห็นโชว์วันแรกของเขาไหม
ครับ
ของวันสกายวันเสาร์อะ
เห็นนะฮะ
เป็นยังไงบ้างกับโชว์นั้น
เออประทับใจประทับใจใช่เขาคงคอนเซปต์ของสกายได้ดีแล้วก็เอ่อทำทำจังหวะของตัวเองได้ดีนะครับผมซึ่งพอๆกันเลย
ทุกคนดูภูมิใจในคุณสองคนที่โชว์วันนั้นนะคะ
<laughs> ครับ
ได้เข้ามาไปอ่านนะใช่ไหม
<laughs> หรอครับ ครับผมก็เอ่อเป็นการ create ศิลปะรูปแบบใหม่ๆลายเต้นใหม่ๆนะครับที่ที่ใครอยากจะเต้นตามก็ค่อนข้างยากนิดนึงนะครับผมต้องฝึกซ้อมอย่างนาน
โอ้ย อ่ะล่าสุด
ครับ
ประกาศว่าไปคว้ารางวัลมานะคะที่ชิคาโกเป็นยังไงบ้าง
ใช่ครับ ไปไหนนะ
คว้ารางวัลที่ชิคาโก เออวะจากหนังของโก
<laughs>
วินเป็นคนแชร์
ผมแชร์ด้วยเหรอ ผมแชร์เหรองานหนัง
ใช่
อะไร
หนัง
งานหนังอ๋อโอเค
เดี๋ยวนะ
ครับ
ใครแฮกมือถือวิน
ก็ ก็ <laughs> ดีใจครับดีใจรู้สึกว่าหนังนั้นเป็นเหมือนอีก
อีกหรือเปล่า
step หนึ่งในชีวิตของเราเหมือนกันที่เรารู้สึกว่าเราอยากทำให้ได้แล้วก็เป็น international project ที่เราอยากจะร่วมมานานแล้วครับแล้วพอแบบผลตอบรับดีในต่างชาติมากๆอย่างเงี้ยครับแล้วก็ได้รางวัลหลากหลายก็รู้สึกดีใจแล้วก็คุ้มค่าเหนื่อยที่เราแบบเหนื่อยเต็มที่มากๆนะตอนนั้น
ซึ่งเป็นรางวัลที่ได้จากแบบเวทีต่างประเทศด้วย
ใช่ครับใช่ใช่ก็ดีใจครับจริงๆคือเอ่อชาวฟิลิปปินส์ดูกันเยอะมากเลยครับก็ดีใจมากๆที่ได้ร่วมงานกับนางเอกเจเนล่าด้วยนะครับผมที่ทำให้เอ่อคนดูในฟิลิปปินส์แบบเข้าถึงได้มากขนาดนี้นะครับแล้วก็หลายๆประเทศเลยนะครับก็ต้องขอบคุณที่ช่วย support
อ่ะซึ่งหลังจากนี้เดี๋ยวจะมีบินอีกไหมคะ
ครับก็เดี๋ยวมีไป บินอีกครับ ใช่แต่จะบอกไม่ได้ไงยังบอกไม่ได้ใช่
แต่โดยปกติเราเป็นพวกหลุด spoil อยู่แล้วไหมคะ
โดน spoil เหรอครับ
หลุดหลุด
โดน spoil เหรอครับ เอ่อผมเคย spoil เหรอไม่เคยนะเป็น
โอ้ยวิน โทษทีพี่โทษทีพี่หลุดอันนี้พี่หลุด หลุดออกมาโอ้ย
<laughs>
เออเพราะหลายคนมองว่าเราไม่ค่อยอยู่เมืองไทยเพราะบินบ่อยพี่ถึงจะสุขภาพตอนนี้เป็นยังไงบ้าง
ใช่ ก็ก็พยายามพักผ่อนให้เยอะครับแล้วก็เอ่อออกกำลังกายเป็นประจำนะครับก็น่าจะช่วยได้เยอะอยู่ใช่
ซึ่งได้ออกไหมหรือว่า
ออกออก ออกออกกำำลังกายอยู่ใช่ครับคือจริงๆช่วงนี้ routine ของผมก็คือจะตื่นเช้ามาก
อืม
ตั้งแต่แบบว่าเจ็ดโมงอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มาออกกำลังกายก่อนออกไปทำงาน
อืม
หกเจ็ดโมงก็จะตื่นละ
อืมอะไรที่มันทำให้เรากลับมาฮึกเหิมในการออกกำลังกายขนาดนี้
เอ่อน่าจะเป็นการเตรียมตัวสำหรับโปรเจกต์ใหม่ด้วยครับใช่ซีรีส์เรื่องใหม่นะครับแล้วก็เรารู้สึกว่า
อืม
ครับพี่
มันเป็นโปรเจกต์ที่ยาวนาน
ใช่มันเป็นโปรเจกต์ที่ยาวนานแล้วก็ไม่รู้จะเริ่มเมื่อไหร่เหมือนกัน ก็จะเร็วนี้ครับผม
ใน part ของวินวินต้องทำอะไรบ้างมัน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 ไปถึงไหนแล้วคนอื่นเขาไปขี่ม้าคนอื่นเขาไปนู่นของเราทำอะไรเราอย่ายืมลูก
นั่นน่ะสิผมไม่อยากรู้เหมือนกันถึงไหนแล้วพี่
แป๊บนึงถามใคร
ถามเนี่ยฮะใช่พี่ๆเนี่ยครับช่วยช่วยกันถามหน่อยเพราะว่าถามนักแสดงหลายๆท่านก็ถึงไหนทุกคนก็ถามคำถามนี้กลับมาเหมือนกันว่าถึงไหน
ถามพี่ อ่า วินยังกังวลอยู่ไหมเขาบอกว่าถ้าคนไหนไม่มีคิวก็คือจะตายก่อน
ตอนนี้กังวลว่าจะได้ถ่ายหรือเปล่าอันนี้กังวลมากที่สุดละเพราะว่าเออนานเหมือนกันพูดไว้ตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วว่าจะเริ่มจะเริ่มแต่วันนี้ก็จะเริ่มเหมือนเดิมยังไม่เริ่มสักทีครับผม
เออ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  ใน character ของใน character ของเราอ่ะ skill ต้องทำอะไรอย่างบางคนขี่ม้าอย่างบางคนต้องฟันดาบอย่างบางคนของเรา
ของผมต้องมีหมดเลยครับต้องมีขี่ม้าฟันดาบแล้วมี มีฟ้อนด้วย <laughs> เริ่มละเริ่มละ
เออ
ครับผมแล้วก็คือจริงๆอ่ะผมแอบถามเรื่อง
แต่เรา
character ของตัวละครนี้มาด้วยว่าแบบมันมีความท้าทายสำหรับผมมากเพราะว่าตัวละครนี้เป็นตัวละครที่ไม่ค่อยแสดงออกทางสีหน้า
อื
อ่
อ่
ม
าบอกชื่อเลย
า ฮะ
อืมเร็วเร็ว
อะไรฮะ
ฟังอยู่ตั้งใจฟังอยู่อ่ะเราต่อเราต่อเราต่อลูก
ไม่ค่อยแสดงออกทางสีหน้าไงเพราะฉะนั้น inner เนี่ยสำคัญมากถ้าเราเล่นไปไม่ถึงเนี่ยเดี๋ยวคนดูจะดูไม่ออกว่าเรารู้สึกอะไร
พี่ฝ่ายเหงื่อ
เออ
เออแค่นี้แหละแค่นี้แค่นี้เฉย
เออ ไม่รู้เลย
ครับ
ก็
ส่วนเรื่องราวเนี่ยผมจะอ่าไม่มีไม่มีไม่มีไม่รู้ไม่รู้
ยากมาพอมันไม่แสดงมันต้องนิ่งๆมันต้องคุ้มครองนางเอกอย่างเงี้ยมันยากนะ
เอ่อ ครับ
ฟังอยู่ตั้งใจ
อ๋อตั้งใจฟังก็ จริงๆไม่รู้เรื่องเลยฮะไม่รู้เรื่องเลยว่าตอนนี้เรื่องมันจะเป็นยังไง character รู้แค่นั้น
พี่พูดแบบ พี่พูดแบบผมที่จะได้ชื่อตัวละครแล้ววิน วินผมไม่รู้เรื่องอ่ะแต่ว่าปีนี้ได้ถ่ายนะ
<laughs> ปีนี้หวังว่าจะได้ <laughs> หวังว่าหวังว่าก็ล่าสุดที่ผมได้รับข่าวมา
อ่า
อ่า อ่าก็คือเดือนเดือนหกนี้จะเริ่มถ่ายเริ่มถ่าย
แสดงว่าครึ่งปีหลังก็ต้องเทคิวกันหมดทุกคนทุกองค์ชาย
ใช่ทุกคนต้องล็อกกันหมดใช่ครับ
อ่าติดตามได้นะครึ่งปีหลังนะ
ครับติดตาม
character นิ่งๆโอเค
ว่าจะเลื่อนอีกไหม
เออ
ครับผม
ค่ะ insert ค่ะ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ไม่ spoil แล้วกลับพูดแล้ว ไม่รู้เลยล่ะ
รู้ทั้งเรื่องแล้ว
ไม่รู้เลยล่ะ พูดปุ๊บภาพออกมาเลยไม่รู้เลย